สวัสดีค่ะหนูชื่อช่องไฟฟองนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้หนูก็จะมาทำผักให้ดูนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูขอต่อกันนะคะ นี่นะคะเราต้องเห็นเราต้องสังเกตว่าถ้าเราจำได้แล้วก็เอานั้นมาต่อนี่นะคะผักก็คือผักนี่นะคะสีก็เหมือนกันแล้วก็รูปเหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้วเหรอ
ชึบ แล้วก็ ชึบ
ชอบ
แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ฮะ
นี่องุ่นถ้าเป็นองุ่นสังเกตว่าองุ่นองุ่นนะ
ไม่ใช่นะ แต่
นี่อันนี้ก็จะเป็นใบมันนะแล้วคืออันสีม่วงๆคือ
ได้
องุ่น
What ไอคิวทำ ไอคิวไม่
ไม่แม่
ไม่
เดี๋ยวนี่นะคะกำลังต่อ
นะ
โฟกัส
อุ้ยผิดด้าน
ไอคิวทำมากเลย
โอ้
ไม่รู้
ได้แล้วนะคะ นี่
ลองส่งไปให้เขาใน
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันก่อนนะ
จำกัดเวลา
วันนี้ปลูกกับไปแล้วเราก็จะ ล้างก่อนนะคะแล้วเราก็จะหั่นไปทีละชิ้นนะ นี่นะคะก็จะหั่นผักด้วย อุ้ย อ้าว
ก็
อุ้ย ตกเลย
หาเกมแล้วก็แบบ ขายได้ห้า ไม่เจอเลยนะ
นี่นะคะพอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะ อุ้ย ขอโทษนะคะแม่ มันเข้าไปได้เตียงค่ะขอโทษทีค่ะ นี่นะคะเราก็มาล้างกันเลยล้างผัก นะ นี่แล้วเราจะล้างผักแล้วก็มาต่อกันนะคะแล้วเราก็จะหั่นอีกทีแล้วก็แล้วก็เอามันนี้มาใส่แล้วก็น้ำซุปมาใส่แล้วก็เอามาต้มนะคะ แล้วก็เอาให้ลูกค้ากินค่ะ อุ้ย นี่นะคะเราก็จะทำการล้างนะคะนี่เราก็จะต่อกันแล้วก็ ล้างอีกนะคะ นะคะเราก็จะต่อให้เป็นลูกๆแบบนี้นะคะ
的世上，
เชฟเชฟเชฟ ลองให้หน่อยค่ะ
ไม่ ไม่มีสิทธิ์
นี่เราจะหยิบมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเรามาหยิบกันเลย มะเขือเทศเฮ้ยใช่มะเขือเทศจริงด้วย ผักเฮ้ยใช่จริงด้วย แครอทใช่จริงด้วย มะม่วง เอ้ยไม่ เอ้ยมีมะม่วงด้วย องุ่นเฮ้ยองุ่นจริงๆด้วยเดี๋ยวขอล้างก่อน ตอนนี้เราไม่ไหว เมื่อไหร่ลูกค้าจะมานะ อืม ก็ต้มไปหลายทีแล้วนะ คุณแม่ไปอาบน้ำเหรอคะ อ๋อยัง นี่นะคะเราก็จะ โอ้ยเงียบๆกันหน่อยหนูถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหมมันก็เข้าไปในเสียงละ แล้วมันจะทำยังไงถ่ายใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายใหม่เดี๋ยวพี่ตัดต่อ
ค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมาขายผักนะคะมันก็จะมีองุ่นนะคะมันหั่นได้ด้วยนะคะนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวๆอยู่มันติดกันได้แล้วก็เอาออกกันได้นะคะนี่นะคะอย่างแรกก็จะมี เอิ่มองุ่นค่ะ ผักค่ะ แครอทค่ะ มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นให้ดูนะคะ ต้องมาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ นี่เห็นไหมคะมันก็จะหลุดแล้วเราก็มาใส่กระทะแล้วเราก็เอามาล้างนะคะ เอามาล้างนะคะ กระทะใหญ่กว่าเตาอีกค่ะ นี่นะคะ เตาเล็กแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นต่อนะคะ หั่นมะเขือเทศเลย เอ๊ะอืม อุ้ยมะเขือเทศตก ล้างเลย ก็เรามาตัดอันนี้กันเลย อุ้ยตกอีกแล้ว แล้วก็เรามาหั่นอันนี้กันนะคะ เขาเรียกว่าผักอันนี้ผักนะคะ อุ้ย อ้าว นี่นะคะอุ้ยมันยังไม่ออกนะคะนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันใหม่นะคะ นี่หั่นได้แล้วนะคะ อุ้ยอุ้ย นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเต็มนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาซอสนี้นะคะมาคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูมา นี่นะ เป็นแบบไอติมนะ แต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็จะเอาน้ำอุ่นมาใส่ เอาน้ำอุ่นมาใส่ชุบชุบชุบ น้ำอุ่นปึ๊บ ไม่ไม่ใช่ เอาน้ำเผ็ดๆใส่ลงไป ชุบชุบแล้วก็น้ำอุ่น ฝา เอานะคะนี่ เรามา พ่อจะเอาของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย อย่าเอามาให้หนูดิ พ่อ ของเก่าก็ของเก่า นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคนกัน คุณพ่อ พอได้แล้ว นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาคนกัน อันนี้เล่นสนุกกว่า นี่นะคะ แล้วก็เออไม่ใช่เราก็มาล้างผักกันก่อน ล้างนะอุ้ย ตอนนี้หนูมาล้างใหม่ นี่นะคะเราก็ นี่นะ ชิมหน่อยนึง อืมอร่อย ต้มได้แล้วนะ เราจะต้มได้แล้วนะ นี่นะคะแล้วก็ จะคนนะคะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเออ แล้วก็จะเอามาละเราก็จะเอามาคนนะคะ คน คนกันนะคะ
มัน มันนั่นเอง
นี่นะคะ
ยังไม่ได้เปิด เอาจานเอาถ้วยมา
นะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่นะคะมันถ่ายค่ะช่องไฟฟองค่ะแล้วเดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะมาทำผักกันนะคะนี่แล้วก็ ยังไม่ได้หั่นนะคะแล้วก็มันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็รีบเอามาใส่นะคะแล้วเราก็ล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือจานองุ่นนะคะ แล้วนี้คือผัก นี่มะเขือเทศ อันนี้ แครอทนะคะ สังเกตดีๆว่ามันเป็นรูปอะไรนะเราก็ต้องจำให้ได้ เมื่อวานสอบผิดไปข้อนึงเลย ไปโรงเรียนอีกห้าวันนะคะแล้วก็หยุดสองวันไปโรงเรียนอีกห้าวันหยุดสองวันไปโรงเรียนอีกห้าวันแล้วก็ปิดเทอมนะคะ แต่ต้องสอบก่อนถึงจะปิดเทอม โอ้ มีสี่อันอะหนึ่งสอง สามสี่ นะคะเราก็จะมาหั่นกัน ล้างแล้วก็เอามาเช็ด เอ้ยไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องล้างใหม่ โอเคล้างเสร็จแล้ว ก็มาวางไว้ตรงนี้ ชุบ ชุบ ก็อันนี้จะมาลง แล้วก็จะเอาอันนี้มาหั่นนะ นี่มาหั่นกันเลย นี่นะ แล้วเราก็จะวางไว้ นะวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะหั่นโอ้ย ก็จะหั่นหั่นหั่นนะ พ่อ พ่อ วันนี้หนูอือยังอ่ะ
ยัง
แต่หนูยังไม่ได้ปวดอือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ได้แล้วนะคะ เราก็ได้แล้วอ้าว กระเด็น
ชี้เลยชี้เลยชี้เลย
นี่ได้แล้ว อันนี้มันไปที่อื่นนะ นี่นะ
ยากเหมือนกันนะ ยากอยู่ตอน
อุ้ย นี่เราก็มาวางไว้ตรงนี้
ข้อแรกๆเลยนะ
นะเดี๋ยวแดงหน่อย
แต่นึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น
มันไม่ได้ยากขนาดนี้หรอก เดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะปวดฉี่ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปฉี่ก่อนกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ